สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้มาพบกับช่องพรทิพย์บอนสีกันอีกครั้งนะคะ ค่ะ EP นี้ก็จะมีไม้สวยๆมาแบ่งปันกันอีกครั้งนะคะ EP นี้ก็จะจัดโปรนะคะ50ทุกกระถางเลย ค่าจัดส่ง70 บาทเหมาๆเลยนะคะ จะรับกระถางไหนก็50 บาทนะคะ ค่ะมาเริ่มที่ต้นแรกกันเลยนะคะ ต้นนี้จะเป็น พรพุทธะนะคะ พรพุทธะสวยๆเลยนะคะ ให้กระถางละ50 บาทค่ะก็50 บาททุกกระถางเลยนะคะ เป็นโปรนะคะ โปรเคลียร์ตู้นะคะ50 บาททุกกระถาง ต้นนี้จะเป็นพิษชมพูนะคะ พิษชมพู ต่อมาจะเป็นรัศมีจันทร์นะคะ รัศมีจันทร์มีทั้งหมด2กระถางนะคะ ชอบต้นไหนบอกหนูได้เลยนะคะ หนูลืมบอกเบอร์โทรนะคะ 0966651278 ค่ะ เบอร์โทรนี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ ต่อมาจะเป็นเกาะเกร็ดหน้าม่วงนะคะ เกาะเกร็ดหน้าม่วงมีทั้งหมด3กระถางนะคะ กระถางละ50 บาทเลย ต้นนี้จะเป็นรัตนสินนะคะ รัตนสิน ต่อมาจะเป็นราศีสิงห์นะคะ ต้นนี้จะเป็นเวทมรกตนะคะ ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระถางละ50 บาทนะคะ ต่อมาจะเป็นแม่ฟ้าหลวงนะคะ แม่ฟ้าหลวงมีทั้งหมด4กระถางเลยนะคะ กระถางละ50 บาทค่ะ ต้นนี้จะเป็นมณีมรกตนะคะ มณีมรกตกระถางละ50 บาท ต้นนี้ หนูลืมชื่ออีกแล้วนะคะ 50 บาทค่ะ บอกหนูได้เลยนะคะ ต้นที่หนูลืมชื่อนะคะ ต่อมาจะเป็น ชายชนนะคะ ชายชนกระถางละ50 บาท ต้นนี้จะเป็นมนบางแสนนะคะ50 บาทค่ะ ต่อมาจะเป็นภูมิลินทองนะคะ ภูมิลินทอง50 บาทเลยนะคะ มีทั้งหมด3กระถางนะคะ รับกระถางไหนบอกหนูได้เลยนะคะ กระถางที่1 2 3นะคะ สวยๆเหมือนกันหมดเลย ต่อมาจะเป็นนางเทพอัปสรนะคะ นางเทพอัปสรเป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะ มีทั้งหมด2กระถางนะคะ ต่อมาจะเป็นนางรากสดนะคะ ป้ายเขียว มีทั้งหมด2กระถางเช่นเดียวกันสโหนน้อยเรือนไทยค่ะ ต้นนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ กระถางละ50 บาทนะคะ ต้นนี้จะเป็น เดสตินีนะคะ เดสตินีตะกิดด่างแบบนี้นะคะ ต่อมาจะเป็นมหินทราค่ะ มหินทราให้กระถางละ50 บาทเช่นเดียวกันนะคะ ต้นนี้จะเป็นไก่มงคลนะคะ กระถางละ50 บาทค่ะ ต่อมาจะเป็นเศรษฐีอุดรนะคะ ต้นนี้จะเป็นสาวอุดรค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ สาวอุดรกระถางละ50 บาทนะคะ ใหญ่ๆเลย ต่อมาจะเป็นมหาราชนะคะ มหาราชกระถางละ50 บาท นายทองเหม็นนะคะ ต้นนี้จะเป็นพิมพ์ชนกนะคะ ต่อมาจะเป็น นางมนโทนะคะ นางมนโท นางกากานาศูนย์ค่ะ ต่อมาจะเป็นชินนะบัญชรนะคะ ชินนะบัญชรมีทั้งหมด3กระถางนะคะ ต้นนี้จะเป็นไก่ทองประเสริฐนะคะ ไก่ทองประเสริฐ ต่อมาจะเป็นทับทิมทองนะคะ ต้นนี้ด่างฮาร์ปครึ่งเลยนะคะ ต่อมาจะเป็นปีกหงค่ะ ปีกหงเป็นไม้ยุบไปแล้วงอกขึ้นมาใหม่นะคะ มีทั้งหมด2กระถาง ต้นนี้จะเป็น เจ้าปอแก้วนะคะ คู่ไปกับ เล่าปี่นะคะ ต่อมาจะเป็นสายพระเนตรค่ะ ต่อมาจะเป็นวิมานดินนะคะ ต้นนี้จะเป็นสีมหาโพธิ์นะคะ สีมหาโพธิ์มีทั้งหมด2กระถางนะคะ กระถางละ50 บาท ต่อมาจะเป็น ต้นนี้จะเป็นสีเบญจรงค์ไทยนะคะ มีทั้งหมด2กระถางค่ะ ทิพวารี กระถางละ50 บาท ต่อมาจะเป็นไก่สวนแตงนะคะ กระถางละ50 บาทค่ะ จัดโปรให้เลยนะคะ กระถางละ50 บาท โปรเคลียร์ตู้นะคะ คลิปนี้ ต่อมาจะเป็นผาหัวนาคนะคะ ผาหัวนาคมีทั้งหมด2กระถางนะคะ ต้นนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้โชว์กระดูกแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลย เพชรติวานนท์ค่ะ ต่อมาจะเป็นเพชรเมืองนนท์นะคะ ต้นนี้จะเป็นเรือหลวงนะคะ เรือหลวงมีทั้งหมด2กระถางนะคะ กระถางละ50 บาทไปเลย ต้นนี้จะเป็นศิลาหุ้มทอง ต่อมาจะเป็นหนุมานหักด่านนะคะ ยักษ์ชิวหานะคะ กระถางละ50 บาทนะคะ มีทั้งหมด5กระถางนะคะ ยักษ์ชิวหา ต้นนี้จะเป็นตีใหญ่นะคะ ตีใหญ่มีจำนวนอยู่นะคะ ต้นนี้จะเป็นสาวนครชัยศรีนะคะ สาวนครชัย เอาไปเป็นกระจุกแบบนี้เลยนะคะ มี4ต้นในกระถางนะคะ เอาไปลุ้นด่างเอานะคะ50 บาท ต่อมาจะเป็น ต้นนี้จะเป็นโชคล่ำซำพาสเทลนะคะ โชคล่ำซำพาสเทลให้ไป50 บาทเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาจะเป็น มนนาคราชนะคะ ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นฟอร์มกอเป็นกระจุกอย่างนี้เลยนะคะ มีทั้งหมด2กระถางกระถางละ50 บาท ต้นนี้จะเป็นเวทมรกตอีก1กระถางนะคะ ต่อมาจะเป็นแก้วกัลยาค่ะ แก้วกัลยากระถางละ50 บาท สีกาญจนานะคะ กระถางละ50 บาทค่ะ ต้นนี้จะเป็นศิลาหุ้มทองนะคะ แผงเขียวแบบนี้เลยนะคะ ยุบไปแล้วงอกขึ้นมาใหม่กระถางละ50 บาทเช่นเดียวกัน ต่อมาจะเป็นเยี่ยมตะวันค่ะ กระถางละ50 บาทนะคะ คลิปนี้ก็จะมีมาแบ่งอยู่ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุนนะคะ สวัสดีค่ะ